สวัสดีค่ะ ร้านปลาหมึกสดระยองค่ะ
เปิดให้ดูหน่อย
วันนี้พามาชมหมึกสวยๆหน้าแพกันเลยนะคะ
นี่ เอาเดี๋ยวดูยกมา
นี่คือหมึกกระดองก่อนลอกนะคะ หลังลอกเสร็จลักษณะรูปร่างจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะหมึกกระดองหลังลอกเสร็จนะคะ ตัวจะขาวๆเด้งๆนะคะ ร้านจะปั่นทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ล้างน้ำ 3-4 น้ำเลยนะคะ ตัวอวบๆเด้งๆน่ากินมากเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นหนวดหมึกกระดองปั่นนะคะ หนวดหมึกกระดองปั่นนะคะ ปั่นเสร็จแล้วนะคะ หนวดก็จะเด้งนะคะ กรอบน่าทานมากๆเลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ทักเพจปลาหมึกสดระยองได้เลยนะคะ จัดส่งทั่วประเทศเลยค่ะ หลังปั่นเสร็จนะคะ น้องก็จะตัวอวบๆขาวๆแบบนี้เลยค่ะ น่าทานมากๆเลย ฝากไว้ด้วยนะคะ เพจปลาหมึกสดระยอง